จากคิวตามใครที่โอนเร็วโอนโอนกว่าแต่ว่าตอนนี้คือเราใช้เราพนักงานเราเนี่ยรับคิวเนี่ยก็คือโดยการรับมืออยู่
อ่า ค่ะ อ่าอ่า
ทีนี้ถ้าบอร์ดไปอ่ะมันจะมีปัญหามันจะชนกัน
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ในบ้านเขียวเรามีรหัสให้
เอาเพราะอย่างนั้นก็คือรันมือไปเลยแล้วก็ระบบเดี๋ยวค่อยใช้ลูกค้าปัจจุบันค่อยใช้ซะงั้น
ได้
เออใช้
ได้ไหม
กับมันทุบดินต่อไป
ไม่แต่ว่าเสร็จแล้วมันแค่สองร้อยกว่าแบรนด์ที่เหลือน่ะรันระบบประปาได้เลย สองร้อยกว่าแบรนด์ที่เป็นงานเก่าที่โอนสิบกับสิบเอ็ดนะคะ
โอเคงั้นก็ลูกค้าเก่าเคลียร์มือทั้งหมดนะ
ใช่เพราะว่าอยากคุยเองด้วย
เออ
อยากอยากอยากให้เขาสบายใจว่าเออ
แล้วก็ตั้งแต่สิบเอ็ดสิบเอ็ดไปก็คือใช้ระบบ
ค่ะ ใช่
ห้า
เลิศ
โทษนะคะ
มาเอาตัวเองมาขายเลยนี่ตัวเองขายเก่ง
จริงครับเอามาเลย
มาสิจ้า
มาเร็ว
มามา
ออกไป
ๆเอานั่งสองคนสิ
นั่งข้างหลัง
ต่อไว้แล้วเหรอ
นั่งด้วยสิเอา
นั่งข้างหลัง
อาเชิญ
เอาเดี๋ยว
จริงเหรอ
ค่ะ
นั่งข้างหลังโอเค
กี่โมงอ่ะ
ตัวนี้พ่อขายขอตะกร้าเลยค่ะ
จ้าขอตะกร้า
นี่ครับซิมพลัสผมบอกเลยว่าผมใช้อยู่ทุกตัว
ว่า อ่ะ
ซิมพลัสเรามีมากี่ตัวครับ มีแค่นี้เหรอ
ใช่ค่ะมีไดกับ
อุ้ยแล้วไดร์เป่าผมที่หนีบผมเครื่องดูดฝุ่นอะไร
มีไดกระเป๋าผมกับ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เต็มไปหมด มองเห็นถูกจำกัดเป็นเวลาสิบนาทีเนื่องจาก
อ๋อเราพูดถึงไอ้นู้นแน่เลย ขอโทษค่ะ กูขอโทษใครอ่ะ
ยูวอน
อ๋อไอ้นี่ถ้าติงขายแล้วเดี๋ยวมีน้องรออยู่
ทำไมนะครับ
มีอะไรบ้างคะสองตะกร้าเหรอป้าน้อย
ยูวอนเปิดพันธมิตรเปิดพันธมิตรแล้วครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะลูกลูกต่อหนึ่ง
ครับเขาขายกันยับยับแล้วครับไปดูคลิปได้
ใช่
ของขวัญถูกระงับค่ะเดี๋ยวรอใกล้ใกล้ใกล้โดนปลดแล้ว
ต่อ
มา
มา
ตอนนี้ตัวแรกขึ้นเป็น
เครื่องรีดผ้า
ขายเองเลยเหรอ
เอ้ยอันนี้ใช้อยู่
โทรไหม
ป้าน้อยครับ
นี่นะครับเตารีดพกพาอันนี้ที่เราพกไปญี่ปุ่นด้วยสองรอบเลย
เลิศ
นี่เตารีดพกพานะครับ
อ๋อเป็นลูกค้า
เตารีดไอ้น้ำเรียบมาก นี่เรากด
ขอโทษค่ะลูก
เออ
อันนี้สะดวกเนอะมึงเนาะ
เราไม่ใส่น้ำที นี่เห็นไหมไม่รู้เนี่ยอุ้ยรุ่นรุ่นพิเศษรุ่นหมี
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
นี่เลย
เนย
เลิศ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 
ให้เขารับไหม
รับเลยเรื่องเสื้อ
สวัสดีค่ะ
รอน้ำสักครู่นะ กดจดเอา
พี่อยู่ไหนอยู่เดี๋ยวพี่มากดนะ อ่ะหรือมีอะไรพิมพ์แชทมาได้
นี่ครับ เราจะพกพาไหมเราดึงนี่ดึงขา ดึงงอปุ๊บอย่างเงี้ย
อ๋อ
อุ้ยดี
พับเหลือแค่นี้ที่เราพกไปญี่ปุ่นกันเลย
ใช้อยู่จริงนะคะ
เออแล้วมันทำให้กระเป๋าเดินทางมันดูไม่รกด้วยนะ
ใช่อันนี้รุ่นพิเศษ
จริง
มามามา
ถ้าเหมือนเราจะพกเตารีดไปเนี่ยใครเดินทางบ่อยจะรู้นะครับมันลำบากแต่ว่าอันเนี้ย
ผม
นวัตกรรมใหม่
โทษขอโทษ
ปกติพันสามเหลือเท่าไหร่รู้ไหม
เติมน้ำ เท่าไหร่
ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด
บ้า
ได้แล้วค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ตะกร้าแตกแน่วันนี้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของซิมพลัสเออ
นี่นะครับใส่น้ำ นี่เปิดรูใส่น้ำ
ปัง
เป็นน้ำสะอาดนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำดื่ม
อืม
แล้วเป็นน้ำสะอาดน้ำประปาก็ได้
ค่ะ
เดี๋ยวแต่ว่าถ้าน้ำดื่มอ่ะมันจะไม่มีมวล บ้านเราคือมวล
เลิศ
คือฝุ่นเขาเรียกว่าอะไรขุ่นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ
เออ จับเวลาห้านาที
ภาษากลางเรียกว่าอะไรบุ๋ม
อะไรอะคุณเหรอ
เออเขาเรียกว่าสิ่งสกปรกภายในน้ำอะ
อ๋อ
อะไร
เศรษฐกร
ตะกอน
ตะกอนอืม
เออ
ตะกอน
ภาษาไทยเรียกว่าม้วนนะครับมันจะไม่มีม้วนถ้ามีม้วนมันจะไปกดตันรู
เออ
จ้ะ
ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดเองอ่ะเขากดได้อ่ะ
โอ
โอ้
นี่นะครับกางออกมาจึง
อืม
โอ้โห
รีดได้เลย นี่เอาเอาเอาเสื้อมาสักตัวสิ
ขอเสื้อเทสตัวหนึ่งค่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เสื้อยืดหลังบ้านอ่ะ
ขอเสื้อยับยับหนึ่งตัวจ้
เร็วอ่ะทำไมเร็วขนาดนั้น
ส้ม
า
อ่ะ
ขอเสื้อตัวหนึ่งที่แขวนอยู่
นี่นะครับเตารีดแล้วตอนนี้ห้าร้อยกว่าบาทนะผมซื้อมาพันกว่าบาทนะครับแล้วรุ่นพิเศษแล้วรุ่นรุ่นหมีเนยนะครับ
อ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
น่ารัก ปิด
โอ้แรงด้วยนะเนี่ย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือถูกมาก
แรงเร็ว
มันจะเรียบมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้ดู
เออ
สักครู่นะคะ
ได้จ้ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งคืออะไรปักพร้อมกันเลยไหม
ปักพร้อมกันเลยตอน
อ่า
โอ
นี้
เครื่องปั่นไฟฟ้านะครับมีหัว
เคค่ะ
ค่ะ
ขอผลไม้สักชิ้นได้ไหม
ให้เปลี่ยน
สักชิ้น
เครื่องปั่นไฟฟ้า
ที่หลังถ้าขายเครื่องปั่นอะเนาะ
ซิมพลัส เครื่องปั่นเนี่ยขายเท่าไหร่เนี่ยอย่าบอกว่าจะขายหลักร้อยนะ
เตรียมพวกผลไม้
เครื่องปั่น
น้ำแข็งก็ได้เอาน้ำแข็งมา
แต่ซิมซิมพลัสนะครับทุกคนเป็นสินค้าคุณภาพดีนะครับไม่ใช่ของแบบ
พี่ยู
จ้ะ
ก้องแก๊งแน่นอนนะครับไม่ว่าจะวัสดุระบบนะครับพังยากแน่นอน อืม
มาเสียบปลั๊กให้
แล้วก็ทำแบบหลายอย่างมาก
เลอเดี๋ยวไปหาเสื้อก่อนเดี๋ยวไปหาเสื้อก่อน
เดี๋ยวจะเอามาให้เรื่อยๆแล้วก็ขอโปรมาแบบพิเศษเรื่อยๆเพราะว่าแบรนด์เนี้ยคือเราเป็นลูกค้าอยู่จริงๆได้ใช้ประโยชน์นะครับนี่เครื่องปั่น ไม่เจ็บปะ
เสียบแล้วค่ะไฟขึ้นแล้วค่ะ พี่ยูน่าจะหมุนไม่เข้าล็อก
มาขอเสื้อยับยับหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ต้องหมุนให้เข้าล็อก
มาเลยจะได้เห็น
อันนี้เราโทรปะสินค้า
ลองเปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยน เปลี่ยน
ตอนนี้ค่ะพี่ยิวมาแล้วค่ะเสื้อ
มารีด
นี่
นี่นะครับเอานี่ อ่านี่เห็นไหมความยับ เห็นไหมครับ
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหมเสื้อยืดที่แบบว่าเพิ่งซักมา เวลาเราอยู่ที่โรงแรมหรือว่าอะไรเราก็แขวนแขวนกับตู้เสื้อผ้า
อุ้ยเลิศ perfect
เออ
แล้วก็เปิด เปิด
เลิศอันเนี้ย
แล้วก็ทำแบบนี้เลย
ผลไม้ได้ยังจ๋า
จึง
ส้ม
ง่ายมาก
จึง
โอ้โห
จึง
ไม่ต้องมีขาตั้ง
เห็นไหม
ไม่ต้องมีขาตั้งก็คือ
ปลั๊กรูด
อ๋อขอโทษครับ มา
จะชอบความมันร้อนเร็วนี่แหละ
มันร้อนเลยอ่ะมันยิงไอ้น้ำไปแล้วดูผมเอา
โอ้ย
เออ
เสื้อมาอีกเอามาใกล้ๆสิ
เอาไปใกล้ๆเอาไป
บูมอ่ะ
เดี๋ยวตัวนี้ไหม
ใกล้ๆเอาตัวนี้แหละรีดง่าย
สีขาวเห็นชัด อันใหญ่อ่ะ
รีดได้หมดนะครับไม่ว่าจะผ้าอะไรเสื้อยืดเสื้ออะไรเนี่ยบุม
หึ
ถือให้มันดีๆสิ
อ่ะ อ่ะมา โอเคอ่ะคืนนี้นะ
อือฮึ
มันจะเลื่อนหนีไปทำไม
นี่ค่ะทุกคนดู
นี่รีด
เออ
อ่ะเสื้อเชิ้ตมาเสื้อเชิ้ต นี่เรียบแล้วนะครับเนี่ย
ขายเหรอ
แค่นี้
เขาบอกว่าใช้ดีนะพกไปต่างจังหวัดง่าย
ปั่น อ๋อเหรอรถ perfect
ใช่ไปได้หมดเลยต่างประเทศก็ได้ขึ้นเครื่องได้ครับตัวนี้
เอาเสื้อเชิ้ตมาเสื้อเชิ้ตมา
น่าจะต้องใช้อะไร
เสื้อนักเรียนรีดได้ไหมรีดได้หมดทุกตัวค่ะ
นี่เรียบแล้วนะครับ ได้หมดเลยทุกผ้า แล้วที่สำคัญคือตัวเนี้ยรีดสูทได้เพราะว่ามันจะไม่ทำให้สูทพังรีดแบบเสื้อแบบแบรนด์เนมแบบแพงๆได้จะไม่ทำให้ผ้าเสียนะครับ
เลิศ
เออตอนนี้ตะกร้าฮอตจะพันแล้วนะ
บางที ตัวนี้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 มา
เออมาได้จ้ะ
ทุกคนตะกร้าจะฮอตพันแล้ว
ห้าร้อยกว่าบาททุกคนจากหลักพันนะครับดูนะอันนี้ยับยับเลยนะเห็นชัดนะ
เออ
เย็บยับเลย
อืม
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เลิศอันเนี้ย
ดูนะ
ดูสิดูสิ
เรียบเลยอ่ะดูดีด้านขวาน่ะ
นี่ทุกวันนี้นะครับพวกแบรนด์ขายเสื้อผ้าต่างๆนะครับเวลาแม่ค้าไลฟ์สดเขาใช้แบบนี้กันหมดแล้วนะครับเขาไม่ใช้เตารีดแบบว่า
ใช่
เอามาตั้งรีดแล้วนะเพราะมันทำให้ผ้าเสียด้วย
ทองทอง
แต่นี่คือเขาจะทำให้
ทองค่ะ
พ่นไอ้น้ำร้อนครับเขาเรียกว่าเตารีดระบบไอ้น้
อืม
อืม
ำปกตินะพวกนี้นะเมื่อก่อนนะ
เขามาไลฟ์อยู่ไง
หลักพันนี่ไม่มีนะครับหลัก
อืมเขาแบบส่งเกงกับเสื้อ
หลายพันหลักเกือบหมื่นหลักหมื่นกว่าทั้งนั้นนะครับเตารีดไอ้น้ำผมจะรีดข้างเดียวให้เห็นนะครับ ทุกวันนี้นะครับเทคโนโลยีเราไปไกลแล้วนะครับเราพัฒนามาจนถึงว่าเราสามารถซื้อเตารีดไอ้น้ำได้แบบนี้ในราคาแค่หลักร้อยกว่าบาทซึ่งในไลน์นี้เหลือห้าร้อยกว่าบาท
อือหือ
ราคาพิเศษเฉพาะเรานะครับ นี่ เมื่อก่อนนะใครมีเตารีดไอ้น้ำที่บ้านนะคือบ้านรวยนะบอกก่อน
ค่ะ อุ้ยแสนกว่าแล้วแสนกว่าแล้วไปต่อไปต่อนะทุกคนต้องมีนะคะเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องมีขาแล้วนะ
แนะนำนะ
ขาตรงขาตั้งเออ
ใครไม่มีเนี่ยยังไม่มีเตารีดไอ้น้ำใช้นะครับนี่ต้องลองดู
นี่ทุกคนเล่นความความแตกต่างปะ
เนาะ
ง่ายเนอะมึง
ง่ายจริงๆเนี่ยมึงดูสิเนี่ยยิวใช้มือเดียวด้วยนะนะ
นี่ เอาจริงเวลากูไปคอนเสิร์ตอ่ะกูว่าพกอัน
เนี่ยมือเดียว
เออ
เนี้ยไม่ต้องเอาขาตรงขาตั้งบางทีเราไปรีดบนที่นอนมันดูแบบ
<laughs> เนาะ
แล้วไปโดนผ้าคลุมผ้าโปงโรงแรมอ่ะ
ใช่
เออ
ไม่เลิศ อันนี้เลิศ
ไม่ไม่เป็นไร
อันนี้เลิศมาอีกหนึ่งนาทีเร็วๆให้อีกร้อยเครื่องสุดท้าย
แล้วผมเป็นคนซื้อมาเองเลยนะเตารีดเนี่ย
อืม
เมื่อก่อนอะซื้อมาตั้งพันกว่าบาท
กำลังจดของ
อือหือ
ตั้งหลายพัน
อันนี้เหลือไม่ถึงห้าหรือไม่ถึงหกร้อย
นี่ดูฝั่งนี้รีดแล้วนะครับฝั่งนี้ยังไม่รีดนี่แป๊บเดียว
อุ้ยตอนนี้คูปองเข้าเหลือสี่ร้อยห้า
ง่ายมาก
อะไรนะ
สิบเจ็ด
เหลือสี่ร้อยเข้าไปอีก ทุกคนยิ้มตะกร้าเลยครับเหลือสี่ร้อยกว่าบาท
ของใคร
ปกตินะครับซื้อไม่ได้นะครับราคานี้ต้องเป็นพันนะ
อ่ะมาแล้วมาแล้วคนขายมาแล้วสวัสดีค่ะ
คนขายไม่จำเป็นแล้วมั้ง
อ่ะเร็วๆเตารีดเตารีดขายเตารีด
ขายไปหมดแล้ว
ขายเตารีดให้หนึ่งนาทีหน่อยจ้า
มันติด
โอเคหนึ่งนาทีสุดท้ายพี่เจนนี่ฟังหนูนะ ตัวนี้คือจะเป็นเตารีดน้องเนยนะลูกค้า แล้วก็ได้ทั้งหมดตัวห้ารูห้ารูเป็นไอน้ำแบบแรงกดปุ่มครั้งเดียวไอน้ำออกเลย
เอาเลย
รีดปาดได้หมดทุกเนื้อผ้าหนึ่งนาทีสุดท้ายใครยังไม่หมด
ใช่ใช่ใช่
เสื้อเชิ้ตแบบนี้รีดได้กระดุมหน้าผ้าจับจีบชุดนักเรียนนักศึกษานักล่าปริญญาพี่ค่ะชุดนักเรียน กระบงผ้าพี่รีดได้อะกระดุมรีดได้ปาดได้ปกเสื้อแขนเสื้อคอเสื้อหน้าเสื้อแบบนี้เสื้อเชิ้ตแบบว่าชุดนักศึกษาชุดนักเรียนหรือจะเป็นกางเกงยีนโอ้ยไม่มีขาของกางเกงยีนให้ลูกค้าดูสักหนึ่งตัวแบบนี้ได้เลยอยู่หน้าไลฟ์พี่เจนนี่วันนี้ราคาไม่ถึงหกร้อยเท่าไหร่พี่จาน
หกร้อยพี่ทอง
หกร้อยหกร้อยมีทอนว่าหน้าไลฟ์ใครเจอราคาต่ำกว่าหกร้อยที่รีบกดตอนนี้เลยนะ
ตอนนี้ได้สี่ร้อยกว่าบาทสี่ร้อยกว่าบาท
สี่ร้อยกว่าเฮ้ยพี่เจนนี่ เฮ้ยเอาดีๆใครทำราคา
นี่ห้ารู
ใครทำราคาใครทำราคาขนลุกสู้ขนลุกสู้
อ่ะหมดเวลาไปเครื่องปั่นเลยเครื่องปั่น
หน้าเตารีดปาดทับกับตัวผ้า
พับแบบนี้
พี่เจนนี่ค่ะเรียกไม่เรียกพี่ค่ะตอบให้หนูฟังหน่อยนะ เรียกมาก เรียกไวมากแบบนี้แนบกับตัวผ้าได้เลยหรือว่าจะเป็นกางเกงยีนหรือว่าจะเป็นผ้าลูกฟูกเราก็รีดได้เหลืออีกนาทีค่ะลูกค้าค่ะตอนนี้กางเกงหรือว่าจะเป็นกระโปรงจับจีบเราก็รีดทับปาดได้หมด
ทำไมถืออย่างเงี้ย อืม
ลดไหมแม่เหลืออีกแค่
เลิศจ้า
หนึ่งนาทีสุดท้ายน้องของตัวแล้วแบบนี้
เลิศที่สุด
พี่ถือได้ไหมถือให้
ตะกร้าไปกี่ตัวแล้วอ่ะตอนนี้จับตัวหน้าผ้าแล้วก็กดปุ่ม
ตัวเองไปเครื่องปั่นให้พี่เลยไปเครื่องปั่นให้พี่เลย
ไอ้น้ำออกทุก จับตัวผ้าได้
เออ
ลูกค้าเครื่องปั่นหรอพี่เจนนี่ได้ค่ะพี่ไปไปการหนูเตารีดทิ้งไปเลยจบลูกค้าค่ะ
เทน้ำ
ตอนนี้มาลูกค้าจะเป็นตัวปั่นขาหมูพี่เจนนี่หนึ่งจุดสองห้าลิตร
ใส่ส้มเจน
เออปั่นน้ำแข็งให้ดู
แล้วก็เนื้อสัตว์แล้วก็พริกกระเทียมแบบนี้หนูให้ยกเซตนะลูกค้า
เออ ใส่ผลไม้ใช่ไหม
เออเปิดช่องแค่นี้ก็ได้หรือว่าจะเปิดทั้งหมดก็ได้นะครับเอาเราเปิดช่องแค่นี้ดู
ปั่น หมุนหัวล็อกเก้าร้อยมีทอนวันนี้ไม่ถึงพันค่ะพี่ยกเซตงานน้องเนยกดปั่นได้เบอร์หนึ่งปั่นยาก
ใครจะทำน้ำปรุงน้ำปั่นนะครับปั่นน้ำผักน้ำผลไม้ตอนเช้า
เปลี่ยนหัวนะสลับ
หรือจะทำน้ำปั่นขาย
แรงมาก ได้อะ ปั่นน้ำ
ปกติซื้อเท่าไหร่ครับเครื่องปั่นปกติซื้อเท่าไหร่ครับ
ปั่นผักปั่นผลไม้ปั่นลูกค้าปั่นได้หมดปั่นได้เลยทำเสร็จปิดได้เลยประกันเราหนึ่งปีเต็มนะลูกค้าเสียเปลี่ยนใหม่ไม่ต้องรอจ้า ทุกคนแล้วก็หมุนหัวล็อกออกพี่ใส่เป็นหัวปั่นเนื้อสัตว์แบบนี้ปั่นได้เบอร์หนึ่ง
ปกติซื้อพันเจ็ด
เนื้อสัตว์ค่ะพี่
ตอนนี้เหลือแปดร้อยกว่าบาท
โอ้ยออเดอร์หนึ่งร้อยแล้วว่ะ แม่ค้าไม่ฟังเลยเลยฮัลโหลลูกค้าหมุนหัวล็อกเสียบ
อ่ะดู
เออใส่น้ำส้มเหรอ
ใส่หัวเนื้อ
ใส่นิดเดียวไม่ได้
แบบว่า
ดู
เป็นข้าวสารหรือว่าพริก
อ๋อ
ใส่บนนี้ได้เลย
กระเทียม
อ๋อเหรอฮะ โอ
พอ้
อ๋อเนี่ย
เบอร์หนึ่งไหมครับ
เขาบอกหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรอ
โอ้
อันนี้แค่เบอร์หนึ่งนะ
อันนี้เบอร์หนึ่งนะเอาเบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์สาม
เบอร์
พอละ
ใส่น้ำอีกไหม
พอแล้ว
เฮ้ย อันนี้กินร้านเนี่ย
นี่นะ เป็นน้ำ เป็นน้ำเกล็ดหิมะ
ส้มปั่นนะฮะ
โห
น้ำส้มปั่นไปแล้วนะครับ
โอเค
ตะกร้าหนึ่งล้านแล้ว
เตารีดขายดีมากตอนนี้
ร้อยกว่าแล้วอ่ะ
อุ้ยน่ากิน
แม่ค่ะทุกออเดอร์ตอนนี้ลูกค้าที่
อู้ ไม่เป็นไรครับ
ปั่นเสื้อเป็นแบบพวกน้ำปั่นอะไรอย่างเงี้ยสามารถปั่นได้
ชิวชิว
ส้ม
ให้ดูความละเอียดนะ
อร่อยอ่ะ
ให้ดูความละเอียดนะลูกค้า แบบนี้เลย
อือหือ
ยกเซตตอนนี้เหลือเยอะไหมแม่ค่ะตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วเนื้อสัตว์
ส้มเจนเลย
ขอผ้าคีริ้ว
ทำไมขายถูกอย่างเงี้ยครับซิมแฟต
ตัวเพื่อน
พี่ค่ะเฉพาะอะไรที่เจนนี่นะเฉพาะช่วงนี้นะถ้าใคร
ผมซื้อมาแพงกว่านี้นะ
พี่ค่ะลูกค้าที่กดตอนนี้นะเหลืออีกแค่เท่าไหร่เนี่ยโอ๊ยจะหมดเวลาแล้วลูกค้า
ปั่นละเอียดมาก
คือหนูให้ยกเซตสอง
อืม
คุ้มมากให้ยกสองสองเซตนี้นะสองตะกร้านี้นะลูกค้าราคาพิเศษแล้วเหลือไม่เยอะแล้วด้วยปิดตัวฝาสลับหัวใช้งานได้แบตเตอรี่ตัวงานที่เป็นตัวเครื่องนะลูกค้าค่ะตัวสายเสียบไม่กินไฟแน่นอน
โอเค
ครับ
ดึงออกปักหัว
รีวิวเร็วๆ
ใส่งานน้องเนยลิขสิทธิ์แท้ค่ะลูกค้าแบบนี้
ขอชิมส้มเจนหน่อย
กินส้มเย็นด้วย
สวยมาก
แก้วใหม่มากคุณ
สวยมาก
อ๋อ
จากตัวงานพันเก้าสองงานน้องเนยตอนนี้ใครยังไม่ได้กดนะลูกค้าค่ะรีวิวได้จริงใจมาก
หนูเข้าไปชิมช่วยไหม เพราะเขาจะให้อยู่
ขอส้ม
แม่ค้าเน้นขายมากเอาเน้นขายค่ะพี่ค่ะตอนนี้ใกล้จะหมดแล้ว
ขอส้มเจนซองจ้า ไม่ได้เจนไปแล้ว
มาครับมา
ใส่ใจทุกออเดอร์ พี่ค่ะหมดแน่นอนอ่ะวันนี้หมดแน่นอน พี่เจนนี่ค่ะช่วยดูดาหน่อยเฮ้ย
ใคร ขอน้ำชงด้วยค่ะ
พันออเดอร์แล้ว
ปังมาก
งานปั่นนะหนู
มันใช้ดีจริงๆนะครับของซิมพลัสผมบอกก่อน
พี่ค่ะเอาให้ครบพันเซ็ตปั่น
อืม
ตอนนี้พี่เขาปักหมุดตะกร้าตัวงานเตารีดให้เราใช่ไหมลูกค้าค่ะเป็นพันออเดอร์แล้วอ่ะ แล้วก็งานตัวปั่นตอนนี้จะครบแล้วนะลูกค้าค่ะราคาใหม่
แต่ส้มเจนนี่มีของของ
ราคาใหม่นะ
หรอ
แล้ว
พี่เขาปักหมุดเป็นตัวงานตัวปั่นแล้วเจ็ดร้อยสามสิบสี่บาทใครยังไม่กดไหมพี่ค่ะใครยังไม่กดไหมสามชิ้นหนูให้อีกหนึ่งรอบก็ได้มาพี่ค่ะหนูให้หนึ่งรอบก็ได้สองร้อยแล้ว
บริษัทตั้งแต่วันแรกเลย ของหมด
ขายเสื้อก็ไม่
สองร้อยแล้ว
แล้ววันนี้คือราคาโคตรดีครับราคาดีมากจริงๆนะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ได้อีก
ของซิมพลัสนะ
เอาจานให้หนูหน่อย
อะไรมัน
เอาจานให้หนูหน่อยค่ะพี่ เนื้อสัตว์พริกกระเทียมบอกเลยต้องโชว์ใบมีดและแต่เลท food grade ใช่อยากรุ่นนี้
อืม
food grade นะลูกค้าไม่ลอกไม่ดำไม่เป็นสีค่ะพี่ คือมากดนะวันนี้คือแบบ
ฟู้ดเกรดครับทุกคนเพราะฉะนั้นใช้ประกอบอาหารได้ทุกทุกเมนู ไม่ต้องกลัวสารปนเปื้อน
ได้ทุกเมนู เมนูเลยพี่ยิวเครื่องปั่นหล่อมาก
อ๋อขอบคุณครับ
เครื่องปั่นหล่อมาก
ใช้ดีครับซิมพัทเป็น
แรงมาก
หนูเอาจานเอาจานมาเลยค่ะ
เป็นลูกค้าอยู่ แล้วทำไมวันนี้ขายถูกจังเลยอ่ะ
เดี๋ยว อ่า โคตรละเอียด
ลูกค้าโคตรคุ้มนะตอนนี้นะครับเครื่อง
พี่โคตรละเอียด
เครื่องปั่นมาแล้วครับทุกคนเครื่องปั่นมาแล้วเหลือกี่บาทลูกค้ากดได้กี่บาท
แล้วก็เป็นเนื้อแบบ
กดได้เครื่องปั่นเจ็ดร้อยสามสิบสี่บาท
ลูกค้ากดได้กี่บาทตอนนี้คุณพี่ราคาไม่เกินเก้าร้อยนะใครที่เห็นราคาไม่ถึงเก้าร้อยแปดเก้าเก้าลูกค้า
เดี๋ยวได้คูปองในช่องเราอีก หกร้อยกว่าบาทคนนี้กดได้หกร้อยยี่สิบสองบาท
ออนไลน์พี่เจนนี่นะนี้บอกเลยคุ้มจริง บอกเลยคุ้มจริงแบบนี้ แบบนี้
คนนี้กดได้เจ็ดร้อยสามสิบสี่บาท
หรือจะเป็นเนื้อสัตว์แบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นเนื้อสัตว์แบบนี้ก็ได้
หวานน้อยด้วยอ่ะเออ
เราทำเป็นแบบว่าบิงตรงบิงซู ใบมีดคมมากพี่ขา
อ่า
อย่างนี้เลย งาน food grade นะปั่นละเอียดแบบนี้เลย
อืม
ลูกค้าเขาบอกว่า
นี่ไงว่าไม่เสียปากโคตรเลิศ
เขาบอกบางคนได้หกสองเก้าบางคนได้เจ็ดสามสี่ขอเตารีดอีกรอบหนึ่ง
โคตรเลิศ
รีบแบบอินฟลูเอนเซอร์
เดี๋ยวจัดให้ ตอนนี้
เอาตอรี่อีกรอบหนึ่งตอรี่อีกรอบหนึ่งใครมาไม่ทันตอรี่นะครับตอนนี้ตอรี่ไปหนึ่งพันกว่าบ้านแล้ว
พันนะวันนี้
โบมาเสียบปลั๊กให้
เอามาเลยค่ะเดี๋ยวพี่ขารบกวนนะฝากพี่เจนนี่ฝากปักหมุดตะกร้าเตารีดให้หนูนิดนึง
ปักหมดตะกร้าตอรี่แล้วครับปักแล้วครับ
ขางานน้องเนยลิขสิทธิ์
ปักหมุดตะกร้าเตารีดให้
ปักแล้วครับปักแล้ว
แท้
โอเคครับ
เฮ้ยเขาบอกปักให้แล้วขอบคุณค่ะพี่ค่ะ
เชิญครับแม่ค้าเชิญเลยครับ
เดี๋ยวเราเอามาเลยเสื้อ
อืมมา
ที่เป็นเชิ้ตนะลูกค้าค่ะเลยกี่นาทีแอดมินฝากเช็คให้ได้หน่อยนะ
อืม
เลยกี่นาทีฝากเช็คให้หนูหน่อยนะกระโปรงกางเกงเสื้อเชิ้ตชุดทำงาน
อืม อืม
พี่ค่ะไม่ถึงนาทีแล้วรีบกดเลยตอนนี้โปรเตารีดเลยเลย
อ่ะ
งานน้องเนยห้ารูหนึ่งพันสองร้อยวัตต์นะสายยาวด้วย
อืม
ปลั๊กไก่ใช้ได้เครื่องบินได้เติมน้ำเปล่าเดียวเตารีดร้านเรานะเตารีดซิมค่ะ
อืม
ไปไม่ต้องใช้น้ำยารีดผ้าเรียบ
ไม่ต้องใช้เลย
น้ำเปล่าอย่างเดียวคือรีดได้เลยแขนเสื้อ
เติมแค่น้ำเปล่าจ้า
เติมแค่น้ำเปล่า
น้ำเปล่าอย่างเดียวเลย
น้ำยารีดผ้าไม่ต้องใส่ค่ะพี่
ให้เขาขายครับให้เขาขายให้แม่ค้าขาย
แล้วก็ประกันหนึ่งปี
ให้แม่ค้าขายไป
เต็มความเก็บปัญหาอะไรติดต่อได้เลยถูกต้องเขาบอกว่าอะไรนะยังไม่หมดนะลูกค้าหมดยังไอเมนขำน้องบูมราคาวันนี้เท่าไหร่พี่บูมรีดผ้าเก่งมากพี่บูมรีดผ้าเก่งมากค่ะพี่ขาง่ายไหมพี่บูมขา
อ่ะ อืม แม่ค้าแบ่งสมาธิเก่งมากนะ
ปาดอย่างนี้ได้ ปกเสื้อแขนเสื้อรีดได
ทั้งรีดทั้ง้อ่าน
รีดได้
แชท
ป้ารีดได้เกงยงเกงยีน
เออ อืมเอา
นักล่าปริญญาเสื้ออะไรรีดได้หมด
เออ เออ
คือดูท่าพี่เขาชอบเตารีดมากค่ะเฮ้ย
อ่ะหมดเวลาให้อีกร้อยเครื่องร้อยเครื่อง
อีกร้อยเครื่องพี่ค่ะ
ให้พิเศษให้พิเศษร้อยเครื่องนะครับเพราะว่าราคาดีจริงๆนะครับใช้ดีจริงๆอยากให้ทุก
เออ
คือแบบจะเห็นชัดเลยความเรียบนะถ้าขาจับแล้วปาดแล้วหมดแบบ
คนซื้อ ซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังนะครับเตารีดนี้กับเครื่องปั่น
พับเก็บเดินทางขึ้นห้องบินได้พี่ค่ะสุดท้ายแล้วนะลูกค้าตะกร้ารอบสุดท้ายแล้วนะฝากางเกงปาดแบบนี้ได้ปกเสื้อคอเสื้อพี่ขาพับเก็บเดินทางขึ้นเครื่องบิน
กล้องหายเจ๊กล้องหายเจ๊
แบตเตอรี่ขึ้นเครื่องบินได้ด้วย
ใช่พกขึ้นเครื่องได้ไปต่างประเทศได้ผมพาไปแล้ว
เครื่องบินได้ด้วยห้าร้อย เจ็ดบาทค่ะพี่ค่ะ
อืม
พี่ยิว
ครับ
หมดยังคะพี่
หมดแล้วจ้า
เขาบอกว่าบริการผ่านการขายดีด้วย
ใช่
ใครที่แบบไม่กดนะคอมเมนต์ตอนนี้มีแต่คนแบบของร้านเราแบบโคตรเลิศอ่ะพี่ขาไปนะคันหาไปแล้วกันนี่หน่อย
ใช่แล้ว ไม่ต้องไม่ต้องถามว่าทำไมแม่ค้าพูดเก่งนะครับเขาพูด dialogue นี้มาปีนึงแล้วผมเข้าไปฟังตอนผมซื้อเขาก็พูดแบบนี้แหละผมถึงซื้อ
ค่ะเตารีดขาวมาก
<laughs> พูดเก่งมาก
เตารีดหล่อมาก
เนี่ยขอบคุณครับ
พี่ยิวช่วยหนูดันหน่อยเอาให้หมดเลยสองตะกร้า พี่ยิวค่ะ
ครับ
เขาบอกห้าสามเจ็ดลดแล้ว
ดันจนไม่รู้จะดันยังไงแล้วครับ
ขอนะขอนะลูกค้าไปรับประกันหนึ่ง
โอเคนะโอเคนะหมดเวลาแล้วนะ
<laughs> อืม
อุ้ยพี่คะรับประกันหนึ่งปีไม่ใช่สุดสายตานะรับประกันหนึ่งปีขอบคุณพี่เจนนี่ขอบคุณทุกคนนะคะลูกค้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่อาจารย์นะ
อืม